ป้าน้องไป เออ ช็อปไปกินข้าวแล้วก็ช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลค่ะ หลังบ้านนี่เอง ป้าน้อง ลูกชายเขาบอกว่า แม่ ไปท็อปแม่อยากได้อะไรก็ซื้อ นะคะ ก็ได้ผลไม้มาหลายอย่าง เช้านี้ป้าน้องลงสวนเหนื่อยค่ะ แล้วก็อยากจะกินเบาๆป้าน้องก็เลยต้มไข่นะคะ ไข่เนี่ยป้าน้องก็เอาใส่ไปในน้ำที่ยังไม่เดือด แล้วก็ ใส่เกลือไปหน่อย แล้วพอน้ำที่ก้นหม้อปุดขึ้นมา จับเวลาเลยค่ะ อันนี้ถ้าเผื่อสลัดเนี่ยก็จะใช้ประมาณสิบนาทีนะคะ หรือเก้านาทีก็ได้นะคะ ไม่ใช่ยางมะตูมนะคะ เก้านาทีเนี่ยข้างในจะเป็นยางมะตูมอยู่นิดหนึ่ง สิบนาทีนี่จะสุกหมดค่ะ เนี่ยค่ะป้าน้องก็จะกิน เบาๆสบายๆนะคะ ไข่ข้างในสิบนาทีก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ สุกหมด อย่าให้มันสุกมากไปนะคะ สุกมากจนขอบไข่แดงกับไข่ขาวเนี่ยเป็นสีคล้ำๆเนี่ย ไอ้กำมะถัน มันออกมาค่ะ จะย่อยยาก คุณค่าทางด้านอาหารก็จะด้อยลงค่ะ